สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะสำนึกของสังคมค่ะอย่างที่เกริ่นไว้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเมาแล้วขับ เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างไรนะคะเรื่องนี้เราจะไปพูดคุยกันกับนายแพทย์แท้จริง ศิริพานิชนะคะเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับและอดีตนั้นท่านเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณอ้อมครับสวัสดีท่านผู้ฟังวิทยุจุฬาทุกท่านเลยครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้จะมาชวนพูดคุยกันในเรื่องของเมาไม่ขับค่ะซึ่งเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนก่อนอื่นเนี่ยต้องขอให้คุณหมอช่วยเล่าถึงสถานการณ์ให้เราทราบนิดนึงว่าสถานการณ์ในบ้านเราทุกวันนี้ในเรื่องของเมาไม่ขับแล้วมันมีผลกับอุบัติเหตุหรือการสูญเสียอะไรนี่มีมากน้อยขนาดไหนบ้างคะ
ครับ ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุนแรงมากครับแล้วก็ กระทบกับสิทธิของมนุษยชน
อืม
อย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ
ที่มีคนเมาแล้วเมาขับรถครับคุณอ้อมครับอย่างนี้ครับในแต่ละปีเนี่ยนะเฉลี่ยนะครับในแต่ละปีคือ10
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย ครับเราจะมีผู้เสียชีวิตบนท้องถนน นะครับพอรถชนกันเนี่ย ครับอันนี้เอาเฉพาะเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 20,000 คนต่อปีนะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยปีละ
อืม
20,000 20,000 20,000 นั้น10
ค่ะ
ปีนี่ก็ 200,000 คน
อืม
200,000 เนี่ยเท่ากับจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งเช่นระนองเนี่ยหายไปทั้งจังหวัดเลยนะครับ
โอ้
หายไปทั้งจังหวัดเลย้
โอ ค่ะ
นะครับนี่คือความรุนแรงของอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือว่าที่ว่ารถชนกันทั้งหลายเนี่ยครับฆ่าชีวิตมนุษย์ต้องเรียกว่าตายเป็นเบือ
อืม
นะ
อืม
ใช้คำว่าตายเป็นเบือเดี๋ยวนี้มีคนใช้คำนี้ด้วยซ้ำไปนะว่าตายเป็นห่า
ค่ะ โอ
แล้วก็เลย้เรียกโรคนี้ว่าโรคห่า
อา
เขาไม่เรียกอุบัติเหตุแล้วครับคุณอ้อมครับเขาเรียกว่า
โอ้
โรคห่าลงถนน เพราะเขาไปเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่มีโรคห่าลงใน
โอ้โฮ อ๋อ
เมืองไทย2 ครั้งนะ
ค่ะ
ครั้งแรกเพราะกาฬโรค โอ้ตอนนั้นคนตายเยอะมากเลยครับ
อืม ค่ะ
กาฬโรคก็ฆ่าชีวิตคนไทยไปสมัยตอนต้นกรุงศรีอยุธยานะครับ และสุดท้ายมาตอน
อืม
ปลายกรุงศรีอยุธยาสมัยพระนารายณ์มหาราชถ้าใครเคยดูเรื่อง
ค่ะ
บุพเพสันนิวาสละครเห็นนะมีตอนหนึ่งที่ว่าอหิวาตกโรคมันระบาดแล้วก็หมอหมายก็มีไม่พอคนก็ตายเป็นเบือเขาก็เลยเรียกว่าโรคห่าระบาดที่เป็นโรคห่าที่สอง
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ในขณะนี้
อืม
นะครับโรคห่าครั้งที่สามเนี่ยมันกำลังลงถนนนะครับ ตายเป็นปีนึงเป็นหมื่นหมื่นคนต่อปี
อืม ค่ะ
เฉลี่ยนะครับคุณอ้อมครับเฉลี่ยนะคนไทยเนี่ย จะออกจากบ้านไปประมาณ 50-60 คนเนี่ยในแต่ละวันไม่ได้กลับบ้านเนี่ย
อ๋อ
ไปนอนเสียชีวิตอยู่บนท้องถนน
อืม
50-60 คนครับเฉลี่ยนะอันนี้เฉลี่ย แล้วครึ่งหนึ่ง ของความสูญเสียทั้งหลายนี่แหละครับประมาณครึ่งหนึ่งหรือบาง การ อะไรทดสอบการสำรวจ
ค่ะ
บอกว่ามากกว่าครึ่งด้วยซ้ำไปเกิดมาจากพฤติกรรมของการเมาแล้วขับครับ
โอ้โฮ
นี่แหละครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ไป
อืม
จากสาเหตุอื่นๆรวมกันเช่นความเร็วความง่วงความใช้โทรศัพท์การอะไรพวกนี้นะครับ
อืมๆค่ะ
การแซงไฟแดงไม่ติดไฟแดงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็อีกครึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
การเมาแล้วขับเนี่ยเป็นสาเหตุของการสูญเสียชีวิตเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่ง
อื
นั้นถ้าปีหนึ่ง
ม
20,000 การเมาแล้วขับจะทำให้ คนไทยเสียชีวิตบนท้องถนนประมาณ 10,000 คนต่อปีครับ
อื
ตอบครับ
ม ค่ะ
นี่คือแล้วมันยังไม่ได้ลดลงเลยเท่าไหร่นะ
โอ
มันก็เนี่ยทรงๆอย่างนี้ฮะประมาณ
้ ค่ะ
เนี่ยครับ ทั้งหมดตายบนท้องถนนก็ 20,000 คนต่อปีต่อปีจนมาถึงปัจจุบันนี้ ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ดีนิดนึงนะครับมันลดลงไปเหลือประมาณเกือบ 18,000แต่ว่า
อืม
เป็นเพราะว่าได้อานิสงส์ของโควิดเนี่ย
อ๋อ
ปี 63
ต้องขอบคุณโควิด <chuckles>
คือโควิดนี่ มันทำลายล้างทุกอย่างเลยนะครับแต่
อืม
มันทำให้อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยลดลงครับ
อืม
ลดลงมากเลยครับปีที่แล้วครับเพราะว่ามันมีมาตรการอะไรทราบไหมคุณว่าเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับเมื่อปีที่แล้วตอนเนี่ยนะช่วงนี้ช่วงจะสงกรานต์เนี่ย
ค่ะๆใช
ตอนนั้นกำลังระบาดครั้งแรกเลยนะครับ
่
ประเทศไทยประกาศสู้โควิดหนึ่งไม่ให้ขายสุราครับ
อ๋อ
สอง ปิดผับปิดบาร์หมดเลยนะช่วงเมษาปีที่แล้ว
อ๋อ ใช่
นะสามมีเคอร์ฟิวไม่ให้ออกจากบ้านครับ
อืม
นะไอ้สามตัวเนี่ย
อืม
ที่เรามาใช้สู้กับโควิดนี่นะครับเราไม่ให้ขายสุราเราปิดผับปิดบาร์เราอะไร
อืม
มีเคอร์ฟิวไม่ออกจากบ้าน
ค่ะอืม
นอกจากนั้นการเดินทางระหว่างจังหวัดเนี่ยก็มีด่านมีอะไรคนไม่ค่อยเดินทางกันแหละครับ
อื
เนี่ย
ม
ทำให้อุบัติเหตุเนี่ยลดฮวบลงไปเลยครับปี 63
ลดลง อืม อืมค่ะ
คือตัวโควิดเองเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดอุบัติเหตุนะแต่มาตรการที่ใช้
ค่ะ
ในการที่จะสู้กับโควิดเนี่ย 3-4 อย่างนี่แหละครับมันมาช่วยในเรื่องของอุบัติเหตุทันทีเลย
อื
เพราะว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเพราะเหล้าไง
ม
พอเขาไม่ให้กินเหล้าไม่ให้ขายเหล้าใช่ไหม
อืมค่ะ เออ ค่ะ
เขา ปิดผับปิดบาร์เขาไม่ให้ออกจากบ้านตอนค่ำคืนเนี่ย มันก็เป็นการ เรียกว่าอะไรฮะจำกัดการเข้าถึงแอลกอฮอล์โดยปริยายครับคุณอ้อม
อื
ซึ่ง
ม
พอการจำกัดเข้าถึงแอลกอฮอล์โดยปริยายอุบัติเหตุก็ลงโดยปริยาย
อื
ตรงไปตรงมาอย่างนั้นเลยครับ
ม อืมค่ะ
แต่ แต่พอ ปีใหม่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีมาตรการนี้นะครับไม่มีเคอร์ฟิวไม่มีการห้ามจำหน่ายสุรา
อา
ไม่มีปิดผับปิดบาร์เป็นไงฮะปีใหม่ปีที่ผ่านมาเนี่ย64ตายไปมากกว่าปี63อะครับ
โอ้ ค่ะ
เนี่ยมันชัดเจนเลย
อืม
ว่าสุรา นะครับกับเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย มันผกผันกันโดยตรงครับยิ่งสุราเยอะ อุบัติเหตุก็เยอะ
อื
สุราน้อยอุบัติเหตุมันก็จะน้อยครับคุณน้องครับ
ม อืมค่ะอันนี้แค่เฉพาะผู้เสียชีวิตนะคะยังไม่นับรวมการสูญเสียแบบอื่น
ใช่ครับ ยังไม่นับ ผู้บาดเจ็บ คนพิการ
จากเมาแล้วขับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยประมาณปีละล้านคนนะ ที่ไปโรงพยาบาล
โอ้นี่ อันนี้เยอะเยอะกว่าเยอะเลย
<laughs> แล้วก็ประมาณปีหนึ่ง2 ถึง 3 แสนคนต้องนอนโรงพยาบาล
อืม
คนที่นอนโรงพยาบาล2 ถึง 3 แสนคนเนี่ย ไม่ได้ออกมาแล้วครบ32นะครับ กลายเป็นคนพิการอีกเป็นหมื่นคนครับ นี่คือความสูญเสียที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะอุบัติเหตุทางถนนหรือที่ผมเรียกว่าโรคหาโรคถนนเนี่ย มันได้
อืม
ทำความสูญเสียไว้ให้กับสังคมไทยมหาศาลในแต่ละปี ซึ่ง
อืม
เรายังไม่สามารถที่จะ สู้กับมันได้เราสู้กับโควิดเนี่ยเทียบกับต่างประเทศนะ เรานี่ดีกว่าเขาเยอะเลยนะครับคุณน้อง
อา เราสู้ได้ดีมาก
เราสู้ได้ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
แต่เราสู้กับอุบัติเหตุเนี่ย เทียบกับประเทศอื่นนะเราแย่มากเลยครับ
<chuckles> โอ้โฮ
เราเนี่ยเคยขึ้นถึงอันดับหนึ่งของโลกนะที่มีอัตราการตายบนท้องถนนเนี่ยมากที่สุดในโลกเลยนะครับ
โอ้โฮ
ตอนนี้ เราเป็นอันดับ9ครับ
โอ้ลดลงมา
เราเป็นอันดับ 9ของโลก นะครับที่อัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ย
อืม
เป็นอันดับ9ของโลกแต่เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ
โอ้
ในเอเชียนี่เราตายบนท้องถนนอัตราตายบนท้องถนนเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืมค่ะ
นะครับ แต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยิ่งหนักก็คือว่า แต่ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราการตายเพราะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยอันนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
โอ้โฮ อืมซึ่งจริงๆค่ะ
ไทยเนี่ยตายเพราะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ
อืมจริงๆอันดับ1แบบนี้เราไม่ต้องขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
เราไม่อยากเป็น
<chuckles> นะ
แต่เราก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีมากแล้วครับ
ต้องช่วยกัน
ยังไม่สามารถที่จะ
อืม
ต่อสู้หรือว่าดำเนินการจัดการจากเรื่องของเนี่ยความสูญเสียบนท้องถนนเนี่ย ได้อย่างเป็นรูปธรรม
อืม
อุ้ยถ้าใครเขาจะดูงานเรื่อง HIA อะไรครับ อะไร โควิดเนี่ย
ค่ะ
เขามาดูบ้านเรานะอุ้ยทำไมทำไม่ดี
อาใช่ ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะอืม
แต่เราต้องไปดูงานต่างประเทศเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะ
อื
มันตัดกันโดยสิ้นเชิงนะคุณอ้อมครับ
มเออค่ะ โอ้ น่าเสียดายนะตรงนี้เราต้องหาวิธีว่าทำกันมานานแล้วนะโควิดมาแป๊บเดียวเราจัดการได้ดี
หามาเป็นสิบปีแล้วครับคุณอ้อมครับ
นะ ค่ะ แล้ว
เราไม่สามารถจัดการมันได้เลยครับเรื่องของความสูญเสียบนท้องถนนเนี่ย
อืม อืม อะไม่ว่าจะตั้งด่านหรืออะไรก็ตามเพราะว่าล่าสุดก่อนช่วงสงกรานต์นี่เองก็มีข่าวคราวที่ว่าอุบัติเหตุใหญ่ๆเนี่ย2-3ข่าวด้วยกันแล้วเป็นช่วงกลางคืนเป็นเมาไม่ขับแทบ
นะครับ ครับ เมาทั้งนั้นแหละครับ
เมาแล้วขับเมาแล้วขับแทบทั้งนั้นเลย
เมาแล้วไปขับนะครับ
นะคะจากอันนี้จากข้อมูลข่าวนะคะทีเนี้ย
ใช่ครับใช่
ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตหรือการที่ ต้อง เข้าโรงพยาบาลบาดเจ็บจนถึงขั้นพิการหรืออะไรก็ตามแต่ ล้วนแล้วแต่ไปกระทบถึงสิทธิมนุษยชนของ ผู้ที่ ต้องอยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า คนไทยเนี่ย ไม่ได้คิดว่า คนที่ดื่มสุราเนี่ยแล้วออกมาขับรถบนท้องถนนเนี่ยเขากำลังละเมิดสิทธิ์เรา
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่นะพอเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีรถชนอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คนไทยเนี่ยมักจะ อยู่ใน mindset ของเรื่องของเวรกรรมครับคุณน้อง
อา
คิดไปบอกโอ้โดนรถชนเนี่ยมันซวย โอ้ยวันนี้ซวยจริงๆเลยโดนรถชนเนี่ย
อืม
ทำเวรทำกรรมเอาไว้มากหรือไม่ก็ทำกับเขาไว้ชาติที่แล้วก็ต้องมาชดเชยชดใช้เขา นั้น
อืม
เราคิดถึงเรื่องของ เหตุความสูญเสียบนท้องถนนเนี่ยเราเป็นเรื่องถึงว่ามันเป็นโชคดีโชคไม่ดีเวรกรรมทำบุญมาแค่นี้ พอคิดอย่างนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้คิดถึงสิทธิ
อืม
ที่เราควรจะได้นะครับ
อืม
เราก็มองอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อยากจะให้มองอย่างนี้ว่าการที่คุณไปดื่มการที่คุณไปกินการที่คุณไปดื่มของคุณเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณชัดเจน
อา
คุณเลือกได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะดื่มคุณจะกินข้าวคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวคุณจะอะไรนี่อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะเลือกได้
อืม
อันนี้เราไม่ได้ว่านะครับแต่เมื่อคุณดื่มแล้ว
ค่ะ
นะครับคุณไปเมาแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะออกมาขับรถ มาขับพวงมาลัยแล้วขับรถไปณขณะนี้แหละครับคุณกำลังละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น สิทธิ์อะไรครับ สิทธิในความปลอดภัยของคนอื่นนะครับ
อ๋อ
การที่คนคนหนึ่งเนี่ยใช้รถใช้ถนน เขามีสิทธิ์นะครับที่จะใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย
ค่ะ
แน่นอนเขาต้องมีสิทธิ์นะครับ แต่การที่มีคนคนหนึ่งที่สติสัมปชัญญะไม่พร้อมอ่ะ
อืม
เช่นเมาแล้วมาขับรถ เรามองได้เลยนะครับว่าสิทธิที่เราจะขับรถจะปลอดภัยมันหายไปเลยนะ
อืม อืมจริงค่ะ
เพราะแม้ว่าเราจะไม่ได้เมาแต่เขาเมาเข้ามาชนเราตายได้
อืม
เห็นไหมเหมือนโควิดนี่แหละ
ค่ะ
เราให้ทุกคนใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างเพราะอะไรครับ เพราะเราเชื่อว่าเรามีสิทธิ์ที่จะปลอดภัย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ย ก็ต้องไม่มาละเมิดสิทธิ์เราเพราะฉะนั้นทุกคนต้องใส่หน้ากากป้องกันเราไว้ถูกไหมทุกคนต้องล้างมือทุกคนต้องอยู่ห่างๆนั่นเพราะอะไรครับ
อื ม ค่ะ
นั่นเพราะสิทธิ์ของเราที่จะปลอดภัยเวลาออกไปข้างนอก เรามีสิทธิ์ที่จะปลอดภัยไม่ใช่เราป้องกันคนเดียวนะทุกคนก็ต้องป้องกันด้วย
อืม
ถ้าวันหนึ่งเราออกไปแล้วทุกคนไม่ใส่หน้ากากทุกคนไม่ล้างมือเลย
อืม
นั่นแหละครับเขากำลังละเมิดสิทธิ์เราแล้วครับเขาอาจจะเอาเชื้อของโควิดมาติดเราได้
อืม
อย่างเงี้ยเรามองได้เห็นไหมคุณอ้อม
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ้าทำไมคุณไม่ใส่หน้ากากล่ะทำไมคุณไม่ล้างมือบ่อยๆนี่คุณกำลังละเมิดสิทธิ์เราแล้วนะ อย่างเงี้ยเรามองได้แต่เราต้องมองลึกไปนิดว่าคนที่ขับรถไม่ดีบนท้องถนนเมาแล้วก็ขับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เมาอย่างเดียวนะขับรถเร็ว
อา
ใช้โทรศัพท์แล้วก็ขับไปเนี่ย
ค่ะ
เขาเนี่ยกำลังละเมิดสิทธิ์เรานะเพราะเขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีบนท้องถนน
อืม
แล้วพฤติกรรมตรงนั้นน่ะมันทำให้เราเสี่ยง
อืม
ในการที่จะได้รับ ผลจากพฤติกรรมที่ไม่ดีของตรงนั้น แปลว่าเขาละเมิดสิทธิ์เราแล้วครับตอนนั้นครับ
อืม อืม
อันนี้ผมย้ำอีกทีนะครับการที่คุณไปกินไปดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณ
อืม อืมค่ะ
นะครับ คุณเลือกเองคุณจะทำลายตับไตไส้พุงหัวใจเงินคุณอันนี้เป็นเรื่องของคุณ
ค่ะ
แต่เมื่อคุณดื่มแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขับรถบนถนนเดียวกับผมเพราะคุณกำลังละเมิดสิทธิ์ในความปลอดภัยในขณะที่ผมใช้รถตรงนี้
อืม
แต่เราไม่เคยคิดอย่างนี้เลย
จริงค่ะคุณหมอ
เราคิดแต่ว่าอ๋อเขามาก็ ถ้าโดนเราก็ซวยนะ
อาค่ะ
อย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ต่างชาติเขาไม่คิดอย่างนี้ไงครับในต่างประเทศเขาบอกว่าโอ้คนที่เมาแล้วก็ขับเองละเมิดสิทธิ์เราเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องโดนลงโทษอย่างรุนแรง
อืม
การปรับการติดคุกการลงโทษการขึ้นศาลเขาถือเป็นอาชญากรรมเลยนะครับ
อืม
แต่บ้านเรามันถือเป็นแค่ความประมาทนะคุณอ้อม
อาใช่อา
ประมาทมันก็จิ๊บจ้อยไงถูกไหมแต่ในต่างประเทศเขาไม่ถือว่าการเมาแล้วขับมาขับรถอยู่ที่เดียวกันเป็นความประมาทนะ
ค่ะค่ะ ใช่ๆ
เขาถือว่าคุณมีพฤติการการขับขี่ที่มีอันตรายร้ายแรง อาจส่งผลทำให้ผู้อื่นเนี่ยบาดเจ็บพิการหรือถึงกับชีวิตได้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาถือว่าการเมาแล้วขับบนท้องถนนร่วมกับคนอื่นเนี่ย เป็นการละเมิดสิทธิโดยสิ้นเชิงครับ
อืมเอ่อ
อ้างไม่ได้ครับว่าผมไม่รู้อย่างนู้นอย่างนี้อ้างไม่ได้เลยครับ
อืม อืมจริงค่ะประเด็นนี้สังคมไทย คนไทยอะไม่ได้มีการพูดถึงหรือนึกถึงจริงๆค่ะคุณหมอ
ใช่
อานะคะเพราะว่าเรามองเป็นแค่คือพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็เป็นข่าวกันไปฟ้องร้องกันไปตามหาตัวคนผิดยิ่งถ้าเกิดว่าคนทำเนี่ย
เออ
อะไรล่ะมียศมีตำแหน่งมีฐานะการเงินมีอะไรก็ยิ่งยุ่งยากกันไปใหญ่เลยถ้าเกิดคู่กรณีเป็นคนธรรมดาถูกชนถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
นะ เรามองว่าเป็นเรื่องความประมาท
เพราะเราไม่ เรียกร้องสิทธิ์ของเราไง ถูกไหมครับ
อาใช่
ตรงนี้เรามีสิทธิ์นะครับเวลาเราขับรถอยู่บนท้องถนนเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย
ใช่
การที่มีคุณมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยมาละเมิดกฎหมายแล้วมาใช้อยู่บนท้องถนนร่วมกับเราแล้วทำให้เราอยู่ในความเสี่ยงอันนี้เขาละเมิดสิทธิ์เราทันทีครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้น
อืม อืม
เราต้องมองอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอ๋อพอโดนชนก็โอ้วันนี้มันโชคไม่ดีอ่ะ
เป็น เป็นความประมาทไป
เพราะถ้าคิดอย่างนั้นปุ๊บเป็นความประมาทก็คือ
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมครับไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่ความประมาท
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นครับความประมาทกับการละเมิดสิทธิ์นี้ไม่เหมือนกันนะ
อืม อืมค่ะ
คุณอ้อมถูกไหมแต่บางครั้งเนี่ยเราเอาสองเรื่องนี้มาปนกัน
ค่ะ ค่ะ อื
ในสังคมไทยเนี่ยจนมองว่าเฮ้ยการกระทำบางอย่างเนี่ย
ม
มันเป็นการประมาทไปแล้วไม่ใช่เป็นการละเมิด
อืม อืมค่ะจริงเพราะเรา
เ
พูดถึงแต่เรื่องของความประมาท
ราคุ้นอยู่กับ สุราเนี่ยมานาน
ค่ะ
แล้วคนไทยเนี่ยเรายังคิดว่าคนที่ดื่มสุราเนี่ยนะครับ น่ารักบางคนนะคิดว่าน่ารักนะเห็นไหมแล้วเรามักจะมีอะไรที่ ไม่ค่อยว่าคนที่เมาอ่ะเช่นมันมีสุภาษิตอยู่อันหนึ่งอย่าถือคนบ้า
อืม อย่าว่าคนมา